รวบตัวหมอจ่าย Propofol ให้ยูอาอิน จับตาเพื่อนส่อซวยด้วย ยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเกาหลีใต้ และทั่วเอเชียจับตามองไม่น้อยกรณีของพระเอกดังยูอาอิน ยูอาอิน วัย สามสิบหก ปีมีผลตรวจหาสารเสพติดประเภทต่างๆรวมทั้ง Propofol โคเคนเคตามีนและกัญชา ล่าสุดมีรายงานว่าความคืบหน้าว่าตำรวจได้ควบคุมตัวแพทย์ที่จ่ายยา Propofol ให้กับยูอาอินแล้ว ในข้อหาละเมิดพระราชบัญญัติการควบคุมยา โรคจิตเภท ทั้งนี้พบข้อมูลว่า แพทย์รายนี้เป็นเพื่อนของพระเอกหนุ่มอีกด้วย นอกจากนี้ตำรวจเตรียมจะออกหมายเรียกยูอาอินในสัปดาห์หน้าเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม หลังถูกต้องสงสัยว่าใช้ยาขณะเดียวกันนีรายงานว่ากรมตำรวจกรุงโซลเตรียมเรียกเพื่อนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับยูอาอินมาสอบปากคำซึ่งจากกระแสข่าวมีคนดังสองคนที่ได้รับหมายเรียกแล้ว